นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ลองกล้องหน่อยครับ ลองกล้องใหม่หน่อย เสร็จเรียบร้อย นี่พี่เขาขอหางมือสองไปด้วยเราก็มีหางไทยเฮงหลีนะครับ ของเก่าแต่สภาพสวยมาก เราจัดการทำสีให้เรียบร้อยครับ ไฟกลางคืนเดี๋ยวให้ดูไฟกลางคืน ไฟก็ จัดเต็มเลยครับสปอตไลท์ เป็น LED นะครับเป็น LED ช่องยาวครับ ข้างหน้านี้น่าจะประมาณ30เซนนะ น่าจะ42เซนครับนี่เป็น LED ครับ น็อตยึดอย่างดีครับไม่ได้ออกติดครับไม่ได้ชักแน่นหนาครับแข็งแรง กลางคืนก็ดูสวยเนี่ยครับ ดูขึ้นนี่ นี่หางก็ ยกไว้ยังไม่ลงครับ นี่หางพ่นสีให้พี่เขาใหม่ครับ ไฟก็เป็นแมมมอสครับเช็คลูกปืนใหม่หมดครับ ขายให้พี่เขาไปในราคาถูกๆครับ 35,000 ครับเขาซื้อรถเราครับเราไม่ต้องไปคิดมากครับ ถ้าแถมได้ผมให้ครับ ถ้าเกิดโอเคก็ผมให้หมดนะเก็บสีให้นี่เก็บสปริงคัดท้ายใหม่หมดครับ ปืนแน่นครับ หางแท้นะครับแทงหลีเปลี่ยนกันสึกให้ ครับเปลี่ยนกันสึกให้ครับ ก็ กันสึกให้อย่างดีครับ เช็คลูกปืนให้ใหม่หมดครับ ไฟใหม่ครับแมมมอส ต้องใส่ใบอย่างดีครับ26 นิ้วครับ แขนกลางใหม่ครับ มีใส่ตัวหูลากให้พี่เขาด้วยครับเผื่อรถติด หูลากของใหม่ อาจจะมืดๆหน่อย นี่ให้ดูไฟตอนคืนไฟหลังคาครับ เท่ๆเลยครับ ไม่ต้อง กลัวรถไม่เห็นครับเห็นแน่นอน เดี๋ยวค่ำคืน เดี๋ยวปิดไฟหน้าก่อน ให้ดูข้างหน้าครับว่าหล่อแค่ไหน สนใจสอบถามได้ครับ 0924614751 ครับ